สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวชาปักใต้นะครับผม ใบชาปักใต้สูตรเข้มข้นนะครับ เป็นชาไทยนะครับผม ชาใต้เข้มข้นนะครับผมผมสั่งมาใน TikTok นะครับทุกคน เปิดกล่องมาเขาก็จะมีสูตรพร้อมบอกพร้อมครบเลยนะครับผม สูตรการวิธีชงชานะครับผม บอก สูตรวิธีชงนะครับผมครับผมลำดับต่อไปเราก็จะใส่ชาใน กระบวยกาแฟนี่นะครับผมกระบวยชานะครับผมใส่เป็นผ้ากรองนะครับ บอกว่าให้ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับ สองช้อนโต๊ะ ต่อแก้วนะครับผม ผมจะมาลองทำดูนะครับผม เขาบอกว่าให้ใส่น้ำร้อน สองร้อยมิลลิลิตรนะครับผม แต่ผมจะใส่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรพอ เอาแบบเข้มข้นเลยครับ เขาบอกว่าให้กรองไปมาสัก สามสี่รอบครับ กรองชาครับสลับไปมานะครับ เป็นชาปักใต้นะครับผม ชาใต้ชาใต้ นะครับผมแล้วก็กรองสลับไปมานะครับผม เพื่อให้ชามันออกมา โอ้ หอมหอมครับผม หอมครับหอมหอม กรองไปกรองมาอย่างนี้นะครับผม เพื่อให้ชามันออกมาแบบ เข้มข้น สกัดชาออกมาครับ นี่นะครับผม เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับทุกคน ลงไป ได้เท่าไหร่แล้วนี่ ร้อยยี่สิบห้า จากนั้นเราก็เติม นมข้นหวาน สามช้อนชาครับ ครีมเทียม สองช้อนชา สองช้อนนี้นะครับ น้ำตาล ไม่ชอบหวานมากนะครับผมใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับทุกคน ชาปักใต้ครับวันนี้ชาปักใต้ครับ วันนี้ชาใต้นะครับวันนี้ ดูสีชานะครับผม สีชาจะต่างจากสีชาบ้านเรานะครับผม มันจะออกเหมือน มันจะ เหมือนมันแบบ เขาเรียกยังไงเนาะ นวลๆนะครับสีมันจะ เหมือนมันเข้มกว่านะครับ จากนั้นเราก็จะมาตักน้ำแข็งใส่แก้วนะครับผม แก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับวันนี้ นะครับเทชาลงไปได้เลยครับ สีต่างกันนะครับผมกับสีชาบ้านเรา ทางบ้านเราจะ ใช้เป็นตามังกรบินกับตามือ ถ้าส่วนมากนะครับ มีสีชา ใส่นมเยอะๆ ปิดฝาครับผม ปิดฝาเสียบหลอดเอาเป็นว่าเสร็จนะครับผมชาใต้